ครับอยู่กับผมเช่นเช่นเคยนะครับ ก็มีคนคอมเมนต์ถามใน YouTube ใช้โปรแกรมอะไรอัดหน้าจอ ก็จะบอกให้นะครับ Rec.pro นะครับ นี่ครับ โปรแกรมนี้ต้องใช้ Android สี่จุดสี่ KitKat เท่านั้นนะครับ ก็ถ้าเครื่องคุณ Android สี่จุดสี่ นะครับ ของผมเป็นเวอร์ชัน Pro นะครับ ค่ามาตรฐานอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ มันก็จะเป็นถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีนะครับ ก็จะอัดได้ ห้า นาทีสูงสุดนะครับ โอเค จะมาสอนการตั้งค่าให้ดูคร่าวๆนะครับ นี้ Show Touch เป็นสัมผัสเป็นปุ่มสีขาวให้เห็นนะครับ เขาดาวก็หมายถึงอะไรวะ การนับถอยหลังนะครับทำถอยหลังการถ่ายนะครับ Recording Display อะไรวะ Status Bar โอเคครับ นะครับ ผมก็ถ้ารีวิวเกมนะครับ เครื่องผมจะตั้งไว้ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบคูณสี่ร้อยแปดสิบ bitrate สิบ เมกะบิต ตั้งไว้ที่ สามสิบ นาที Audio กดติ๊กถูกนะครับ เนี่ยครับ สมมุติถ้ารีวิวแอปเนี่ยครับ เจ็ดร้อยยี่สิบคูณสี่ร้อยแปดสิบ เหมือนกัน แต่ตั้ง bitrate ไปที่ สี่ เมกนะครับ เวลาก็ สามสิบ นาทีเหมือนกัน Audio ก็ติ๊กถูกนะครับ สำหรับเครื่องคุณ ถ้าสเปคไม่สูงครับ ก็ตั้ง สี่ รีวิวเกมก็ สี่ รีวิวแอปก็ สี่ นะครับ ที่แรกนะครับ มันจะไม่มีแบบนี้นะครับ รีวิวเกม รีวิวแอปนี่ครับ ผมตั้งเอานะครับ นี่ครับ ตัวบวกนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ เอ้ย อย่าลืมนะครับ ขอย้ำอีกครั้ง Android สี่จุดสี่ KitKat เท่านั้นนะครับ ที่ทำได้ บ๊ายบาย